<laughs> คือตอนแรกอะตั้งดีๆเว้ย ตอนนี้นอนหมดละหลับหมดแล้วเพราะอะไรรู้ไหม เวลาผมนอนผมนอนดิ้นเพราะผมนอนดิ้นผมเตะ ตัวบนยังอยู่ อยู่หมดแหละทุกตัวแหละ อยู่ทั้งข้างล่างข้างบนนะครับโดนก้านคอหมดแล้วนะครับล้ม ดีนะครับเป็นที่ระบายอารมณ์ผมเวลาผมไม่สบายใจอะไรผมเตะ เตะ สะใจทำร้ายหมีไม่ทำร้ายคนก็พอจุ๊บ สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีใจมากเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะได้ใช้เคสอันสองอันนี้แล้วดีใจมากเลย พรุ่งนี้ยังมีเสียตังค์ครั้งใหญ่แล้วก็จะจนไปทั้งเดือนจนกว่าจะถึงวันที่15ถึงจะเลิกจน ไม่15 19ด้วยละมั้ง แล้วก็ไม่มีตังค์ใช้แบบว่าไปไหนมาไหนไม่ได้ จนไปถึงนั่นแหละถึงนั่นแหละ นั่นแหละ ยังไม่ได้โชว์พรุ่งนี้ไปไง พรุ่งนี้ไปไปเปลี่ยนเหล็กก่อนจะมีถ่ายดีกว่าวะ เดี๋ยวมันปวดฟันแล้วมันไม่สนุกวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอะ7 8 9พรุ่งนี้ไปทำฟันก่อนไปทำฟันเสร็จแล้ว ค่อยตีรถไป โอเค ตามนั้น วางแผนไว้เป๊ะ เพราะดมเราจะถามว่าพรุ่งนี้กินโทนี่ อะไรสักอย่างหนึ่งโทนี่โรม่าไหมไม่เอาป้าหมูไม่มีตังค์ป้าหมูก็กินเถอะเดี๋ยวนั่งเฝ้า มันคืออะไรมันบุฟเฟ่ป่ะหรือว่ามันไม่ใช่ป้าหมูเลี้ยงเหรอ เลี้ยงก็กินดิรออะไรเหรอเหลืออะไรเหรอ โอ้โหนาทีนี้ จะเหลืออะไรแต่แกไปทำฟันไม่มันไม่ได้ปวดเลยทันทีมันแข็งไหม มันแข็งมากไหมล่ะ มันแข็งมากไหม มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรเหรอ มันคืออะไรเหรอ มันคือขนมหวานเหรอ โอ้ยคำตอบนานเหลือเกิน ไม่รอละ เดี๋ยวให้ดู ช่างมันเถอะ ทำเสร็จไม่ปวดแต่ถ้าหลัง แต่ว่าจะมาปวดหลังครึ่งชั่วโมงก็กว่าจะถึงสยามเนาะ นั่นแหละช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอกทำให้มันเสร็จไม่ใช่หรอกวันที่10เดี๋ยวพอปวดฟันวันที่10เดี๋ยวร้องเพลงไม่ได้เดี๋ยวเล่นกีตาร์ไม่มีอารมณ์เล่นอีก อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวค่อยดูป้าหมูจบรายการแล้วค่อยดู โอเคท่านผู้ฟังฮะตอนนี้สวัสดีกันก่อนแล้วกันนะฮะ 1,230 40 คนอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี VP ก่อนแล้วกันนะฮะไปทำเนียมนะฮะว่าต้องสวัสดี VP นะฮะแต่ว่าก่อนสวัสดี VP เนี่ยแล้วขอบคุณมัดใจดีด้วยนะครับกับมัดว่าหมูครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เจอว่าหมูแล้วนะฮะก็มีวันนี้มีมัดคนเดียวเนาะมีมัดว่าหมูคนเดียวแล้วผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับผม กับสวัสดีดีเจด้วยนะฮะดีเจจากห้อง90นะฮะดีเจมุกุมุกุนะครับผมดูในรูปเนี่ยนะฮะผมเห็นรูปแล้วนะครับผมอยากจะขอเบอร์โทรจริงๆเลยนะฮะน่ารักเหลือเกินนะครับ จัดรายการช่วงกี่โมงครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเตรียมอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยไปนั่งดู <laughs> เตรียมขนมเตรียมป๊อปคอร์นเตรียมอะไรอย่างงี้ไปนั่งดูจัดรายการกี่โมงครับเนี่ยโอ้ยเห็นผู้หญิงไม่ได้เลยน่ารักมากเลยนะเนี่ยช่วงนี้กำลังขาดแคลนเลยรู้ไหมผมโสดอยู่นะครับ เออ เออนั่นแหละผมโสดอยู่นะครับผมถึงจะมี แมวบางตัวพยายามจะทวิต จับคู่ผมนะครับผมแต่ว่าผมปลีกตัวออกมาได้นะครับผม ผมหล่อเลือกได้ครับผมบอกเลย <laughs> ไอ้ฟ้าแม่งเห็นไอ้ฟ้าเห็นฟ้าทวิตไหมมันทวิตอะไรของมันวะ อำเภอเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ย ไปอำเภอไปทำอะไร ไปทำเรื่องย้ายบ้านหรือเปล่า รักเธอคนนี้24 ชั่วโมงเอาเถอะช่างมันเถอะนะครับผม มันก็เป็นอะไรที่เราเล่นกันนะครับไม่ใช่ความจริงแต่อย่างใดนะครับเราไม่ได้ไปอำเภอนะครับผมต้องแจ้งไว้ณจุดนี้นะเดี๋ยวคนเข้าใจผิด มันเวอร์ไปนะครับอ้อต้องอธิบายดีเจมุกุด้วยนะครับไอซีฟ้าที่มันเป็นผู้ชายนะครับผมวันนี้ว่าผมมีโอกาสได้เข้าไปเล่นภาพซีรีส์เรื่อง Love Sick นะครับผมเวลาคนที่ลุงเนี่ยเขาชอบให้ผมไปได้กับผู้ชายครับผมไม่เข้าใจเลยครับเพราะอะไรนะครับผม ผมไม่เข้าใจครับผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องให้ผมได้กับผู้ชายด้วยผู้ชายมันไม่มีอะไรที่มันตรงกับผมหน้าตาผมดูเป็นตุ๊ดเหมือนขนาดนั้นเลยเหรอ บ้ากริยาท่าทางเนี่ยผู้ชายมาให้แบบว่าเข้ากับผู้ชายบ้าหรือเปล่าถามจริง คุณจะตอบหรือไม่ตอบถ้าคุณไม่ตอบแล้วก็ผมจะขอบอกคุณว่า โอ้ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะครับไม่รู้อะไรทั้งนั้นอย่าส่องไฟมาครับโอ้ เหมือนนี่ไงเคยดูหนัง FBI ไหมที่มันบอกว่าเอาชอบเอาไฟสองหน้าน่ะ มือถือไมค์ไฟสองหน้า อาม่าชอบใส่กางเกงในแต่ไม่ใส่ยกทรง เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวอยากพูดเฉยๆแค่ กลับสวัสดีนะครับกับ VP นะครับ Number One นะครับนะฮะ VP น้ำตาลนะครับ VP Special K นะครับน้องโดมนะครับ แองเจิลพานี่อ่านถูกแล้วเห็นไหมนะครับ คุณปอนะครับผมนี่นะครับคุณปอนะครับไม่ได้เป็นพี่ปอนะครับเป็น อ๋อไม่ใช่พี่แล้วล่ะเด็กแล้วล่ะ จำผิดคนว่ะชิบหายปอปอบอน้องปอนะครับผม ปอนะครับผม ไม่ปาดิพานะครับผมแล้วก็ซานี้นะครับผมนะครับผมสวัสดีด้วยนะครับอาซิมเด็กครับวันนี้อัดคลิปมาเห็นฝากน้องๆมาอัดคลิปมานี่ได้เห็นแล้วนะครับเพราะว่ากลับบ้านก่อนใช่ไหมมิงมิงครับกิฟครับผมนะสวัสดีด้วยกิ๊กแห่นะครับเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนชื่อมานี่งงไปหมดแล้วเนี่ยแล้วโอ้นี่นะฮะ ดามิเชียนบอยนะครับผม นะครับผมน้องตองนะครับแล้วก็พี่แพรวของเรานั่นเองนะครับรวมถึงนะฮะสวัสดีด้วยนะฮะกับเหล่าใครหมาทุกคนนะฮะที่อยู่ตรงหัวฟ้าตรงนี้แล้วก็รวมทั้งหัวเทาด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับ อดีต VP หลายๆท่านนะฮะที่กลายไปเป็นหัวสีน้ำเงินนะฮะรวมถึงป้าบอสอด้วยทีเดียวเชียวมีหลายคนนะฮะตอนแรกก่อนจะสนุกสนานกันขอแก้ข่าวหน่อยแล้วกันนะฮะ หลายๆคนสงสัยว่าผมเป็นอะไรหรือเปล่าช่วงนี้ทำไมผมแปลกๆไปมีใครสังเกตได้ไหมครับว่าผมแปลกไป บ้างก็มีกระแสบอกว่าหนึ่งผมอกหัก บ้างก็บอกว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นจริงๆไม่ใช่ไม่มีหาอะไรเลยครับผมลึกๆก็คือนะฮะเราโดนตำหนิเรื่องการวางตัวมาพอสมควร เข้าใจแล้วด้วยนะแล้วตำหนิว่าเราโดนตำหนิว่าเราวางตัวโหดแบบไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยตามที่ผู้ใหญ่เขาไม่ต้องการนะครับคือเราก็ไม่อยากจะขัดผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้นะผู้ใหญ่ก็อยากให้วางตัวแบบว่าให้ดูเป็นแบบดูยากอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงประมาณนั้นอย่างที่เคยเล่าให้ฟังสองแล้วคนบอกว่าเห็นผมอัพสถานะแปลกๆจริงๆแล้วไอ้สถานะไอ้ความรักก็เหมือนอาม่าเวลานั่งอาม่าก็ขนร่วงอะไรเงี้ยผมที่ผมตั้งขึ้นมาพวกเนี้ย คือผมคิดสดๆตอนนั้นเว้ยคือผมคิดสดๆตอนนั้นแล้วเสร็จแล้วปุ๊บผมก็ พิมพ์ขึ้นไปเพราะผมอยากได้ยอดไลค์อยากได้ทวิตเยอะๆแบบให้คนรีทวิตเยอะๆผมเห็นเวลาบางคนมันตั้งคมๆขึ้นมาเห็นไอ้มินมันโพสหาอะไรเป็นคมๆขึ้นมาปั้งมันคนรีเป็นพันเลยผมก็เลยบอกเอ้ยผมเอามั่งดีกว่าเว้ยผมอยากคิดคำที่มันผมมาจากของผมเองอ่ะผมก็เลยคิดไปมันไม่ได้มีดราม่าอะไรหรอกแต่ผมก็คิดเองอ่ะใช่ป่ะ สองข้อนะครับต่อมาข้อที่3ถามว่ามีอันนี้มีน้องบางคนบ่นอันนี้ผมก็ซีเรียสนะผมคิดนะใครมาพูดเล่นกับผมแต่ผมคิดจริงนะฮะไม่รู้ว่าไอ้คนที่ถามผมไอ้คนที่มาแขวะมาอะไรผมเนี่ยไม่รู้อยู่ห้องนี้กลับบ้านทันหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแน่ๆเนี่ย คือจะบอกให้ว่าจริงๆลึกๆแล้วเนี่ยปัจจัยหลักๆเนี่ยที่คุณเห็นว่าทำไมผม ทวิตไม่ค่อยตอบทวิต คืออย่างนี้ครับเรามาดูพร้อมกันเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมมี โทรศัพท์